ก็ทำได้อย่างนี้ใช่
โอเคหนึ่งสอง รูปครับหนึ่ง
เหลืองมาก เหลือง
แสงเหลืองมากพี่ออม
เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใหม่
พรุ่งนี้เช้าอีกเหรออ๋อ
ถ่ายอะไรจ้า
ตีสี่
ถ่ายอะไรจ้า
ละคร
สักเรื่อง
เรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเร็ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะนายตะวัน
ๆอะไรแต่ว่านั่นแหละ
ลืมใช่ไหมบอกมา
ไม่ออก
ทำไมเรารู้ชื่อเรื่องเป็นไปได้เป็นไปได้ไม่เป็นหรอ
เพราะว่าหลายเรื่อง
นั่งไหม
เหรอ สวย
กระโปรงสั้นมากหัวใจจะวาย
ๆสั้นมาก
หัวใจจะวายเหรอ ไม่สั้นหรอกเป็นเพราะมันเป็นสีเนื้อ
เดิน
มันเป็นสีเนื้อ
เดินเข้ามาเนี่ยแบบ
พี่ออม หนึ่งสองรูปครับ
ถ้าสุชาจุชาสวยโปรดมองที่นี่
ไม่มองเลยอ่ะ
นั่นแหละ
กล้องนี้
นี่เดี๋ยวนี้พี่งามเขา
ชอบอ่ะถ่ายมีเซลฟี่
พี่ออมครับ
ค่ะ
ตอนแรกบอกว่า นอนนอนไม่พอเหรอถึงถึงง่วง
วันนี้เหรอ
ดู
วันไหนอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เห็นละเมอบอกว่าเนี่ยไม่
ไปแล้ว
เดี๋ยวบอกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้นอนมาตื่นตีสี่อะไร
ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ ไม่เหลืองละ
ไม่เหลืองแล้วไม่เหลืองแล้วไม่เหลืองแล้ว
เขาเขาแน่นอนจริง เอ้าพี่แพทไปไหนเนี่ย
กลับไปแล้วเปล่า
เหรอที่เหมียวโทรตาม
เดี๋ยวหลบ
หล่นตึ้งหล่นไง
ไม่มีดีๆอ่ะพี่เจ้า
ได้ค่ะไปถ่าย อือหือ ไปถ่ายไปถ่ายนี่ลิฟต์ด้วยด้วย เอส หกมา คือหกปี เอส หก ใช่ไหมไปถ่ายลิฟต์ไปถ่ายลิฟต์ด้วย เอส หกมา
ลิฟต์นี่ เอส หกเหรอคะ
เอ้า ก็เห็นเขาโฆษณาว่าเขาใช้ ยอมยอม ยอมไม่มีอีเวนต์แล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ยอมไม่มีอีเวนต์แล้วใช่ไหม
สิบแปดนะคะสิบแปดบอกยัง
ที่ไหนคะที่ไหนคะ มิวมาด้วย ประเด็น
สิบแปด
ประเด็นคือมิวมาด้วย
ติดงานไปไม่ได้นะ
แปดดูแป๊บ
เปล่า อันเดีย วันนั้นไงหงเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
จริงเหรอ
เอ้ย
เลี้ยงอะไร นัดนัดกันเลี้ยงอะไรคะ
เออให้พี่ออมเลี้ยงเอง
ไม่เดี๋ยวพี่เต้เลี้ยงแทนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไปถอดไปเลย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บ
อุ้ยโทษโดนปาก
หนึ่ง
ชอบชุดนี้อ่ะสวยอันนี้หนังอ่อน
เปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวออมก็ว่าทำไมกล้องพี่จอยสิบไป
อะไรไม่เข้าว่าพี่จอยเลยนะ
แล้ว
ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
ที่
จะรีบไปนะ
ที่ผ่านมานี่พี่มา
ถ่ายด้วยกัน
เมื่อกี้เองพี่เอากล้องมาไหมเดี๋ยวเขาส่งให้
อ่ะ
อันนี้เหรอ
ใจกล้องมากเลยอ่ะกล้องไหนอ่ะ
เป็นคนดังไง
ไปแล้วค่ะพี่ปู
ได้ค่ะ
เอานั่น
แล้วเฮียคนอื่นก็รออยู่แล้วเฮียบวงสรวงเลื่อนไปเมื่อไหร่
ทำไมมือสั่น
นะคะ
สั่นดิ
ก่อนวันที่สามไม่มีนะคะ
ก่อน
ไม่วันที่สามไม่มี
เดี๋ยวไปยกเลิกถ่ายนางเอกแล้วดูถ่ายเขาเบอร์ทำได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยแหละปกติสวย
ใหญ่มากดูดิ
ไม่เลยค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ได้
ดูนะมือไม่นิ่งทำตัวเองสวยเลยอ่ะ แล้วดูทำเขาดิทำร้ายเขาเลยอ่ะ
แล้ว ตอนเบรกสามเสร็จอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
เอาอวยพร
สู้นะพี่อ่ะ
พี่ออนเหมือนเหมือน
ไม่ได้เลยอะเลข
โสจำไม่ได้เลยเลข
ขอให้ผ่านแค่นี้
อ๋อรู้แล้วพี่
มาฝากให้แม่
ไม่ได้ฝากให้ออนนะฝากให้แม่
ฝากเพื่อนซื้อมาจากฝรั่งเศสชา
โอ้
ฝากให้แม่บอกแม่แล้ว
ได้เลย
ไม่ได้ฝากให้ออมนะ
ค่ะ
แม่นะ
ไม่ให้ไม่ให้เลยใช่ไหมไม่ให้เลย ใจร้ายอ่ะ ยากมาก ทั้งปีเนี้ยพี่ออมยาว
ไม่เคยแกล้งเลย
ใช่หรอเหมือนใช่แล้วนี่กลับไปตั้งไอจีด่า
เออไปทำแอนตี้แฟน
เอาพี่แคมเป็นคนทำใช่ไหม
คนเจอไม่ได้เนี่ยคนนี้เลยอ่ะ
บ้านแล้ว
พี่จอยลายอ่ะหนูไม่คิดมาก่อนเลยนะคะ
นี่ไม่ได้คิดเหรอ
ไม่ทำหน้านี้กลัวแล้ว
โอ๊ย
อย่าตั้งอย่าตั้งเพจแอนตี้หนูเลย
ป้าหัวเราะอะไรมีแรงหัวเราะหรอ
ดูครับหนึ่ง
ลงทุนมาก
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ ค่ะ
ขอยืนตรงนี้ได้ไหม
ไปไหมคะ
ไปไปลาเต๋าก่อน
แหมเวลาเต่า พี่การอุตส่าห์จะไปยืนสปอร์ต
หารูปหน่อยหารูปหน่อย
ขอรูปคู่ด้วยนะคะ
หารูปคู่หน่อย
ใส่สีเทาเหมือนกันเลยอ่ะ ขอรูปคู่
มีแฟลชด้วยอ่ะเอ้ยเขาเรียกอะไรแฟลช
ขอโทษนะครับขอโทษ
น่ารักเกิน
ออมสาวต้องนะ
จริงเล่นคู่กันนะในเรื่อง ไม่ก็ไม่ ในช่องนี้ ผู้หญิงนะคะเป็น
น่ารักอ่ะ
กล้องดีจริง
นั่งกว่านี้ได้ไหมไม่ไหวแล้วไกล มองไม่เห็น
ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
พี่แต้ว
พี่ออมสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาขอบคุณมากนะคะ